สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ 11 สิงหาคม 2568 ค่ะสำหรับวิเคราะห์ราคาทองคำในวันนี้ ราคาทองคำปรับตัวลดลงหลังจากที่ทำเนียบขาวเตรียมเอกสารออกคำสั่งประธานาธิบดี เพื่อชี้แจงความเข้าใจผิดเกี่ยวกับภาษีนำเข้าของทองคำแท่ง หลังจากมีความสับสนเรื่องรหัสศุลกากรที่ส่งให้บางบริษัทต้องหยุดส่งทองคำแท่งไปยังสหรัฐ โดยเฉพาะทองคำแท่งขนาดที่มีการซื้อขายมากที่สุดในตลาดสหรัฐ ส่งผลให้ภาพรวมตลาด Gold Comex Spread ห่างจาก Gold Spot กลับมาอยู่ที่ 65 เหรียญ โดยเช้านี้ราคาทองคำ Gold Spot ลดลงมาอยู่ที่ระดับ 3,375 เหรียญ สำหรับวันนี้ไม่มีตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญ อย่างไรก็ตามต้องติดตามตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญของสหรัฐในวันพรุ่งนี้ได้แก่ Core PCI Month on Month และ CPI Year on Year คาดการณ์ว่าจะออกมาเพิ่มขึ้นจากเดิม ขณะที่ CPI Month on Month คาดการณ์ว่าจะออกมาลดลงจากเดิม ในส่วนของกองทุนทองคำ SPDR เมื่อวันศุกร์ซื้อเข้า 0.55 ตัน ปัจจุบันถือครองทองคำที่ 959.64 ตัน ในส่วนของดัชนีดอลลาร์เมื่อวันศุกร์เปิดที่ระดับ 97.98 จุด ขณะที่เช้านี้แข็งค่าเล็กน้อยอยู่ที่ระดับ 98.05 จุด วิเคราะห์ราคาทองคำทางเทคนิค ราคาทองคำยังคงทรงตัวอยู่ระดับสูงเหนือระดับ 3,370 เหรียญ โดยวันนี้คาดว่าราคาทองคำจะมีแนวรับอยู่ที่ระดับ 3,365 เหรียญ และแนวต้านที่ระดับ 3,400 เหรียญ สำหรับ Gold Online Future คาดว่าจะมีกรอบแนวรับ 3,410 เหรียญ และแนวต้านที่ 3,445 เหรียญ และ Gold Comex คาดว่าจะมีกรอบแนวรับ 3,425 เหรียญ และแนวต้านที่ 3,460 เหรียญ ในส่วนของราคาทองคำไทยจะมีแนวรับระยะสั้นที่ 51,300 บาทต่อบาททองคำ และมีแนวต้านระยะสั้นที่ 51,900 บาทต่อบาททองคำ สำหรับแนวรับที่ 1 ในวันนี้ 3,365 เหรียญ แนวรับที่ 2 3,345 เหรียญ แนวต้านที่ 1 3,400 เหรียญ และแนวต้านที่ 2 3,420 เหรียญ และกลับมาพบกับบุญครองพร Morning Report ได้ในวันพุธหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ